สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับ ผมก็หลังจากที่ว่าเราลุ้นชายแดนไทยเขมรกันมานะครับ ผมก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ดูในในภาพข่าวนะครับ ดูในภาพข่าวบางบางช่องหรือว่าบาง บางพื้นที่เขายังรายงานอยู่ว่าเขมรมันเล่นไม่ซื่อนะครับ มันยังแอบยิงมันยังยิงยิงเข้ามานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ติดตามข่าวคราวสักเท่าไหร่เพราะว่างานในพื้นที่สามจังหวัดก็ยุ่งมากนะครับการปฏิบัติงานของเรานะครับ ก็แทบจะไม่ได้เปิดดูโทรศัพท์เลยนะครับแทบจะไม่ได้อัปเดตดูข่าวเลยนะครับ ผมแต่นะครับผมแต่ ที่ว่าเขามีคำสั่งนะครับ มีคำสั่งหยุดยิงนะครับ มีคำสั่งหยุดยิง ตอนเที่ยงคืนนะครับอืม มีคำสั่งหยุดยิงตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะหยุดหยุดยิงนั้น พี่น้องรู้ไหมถล่มกันแบบยับไปเลยนะครับถล่มกันยับไปเลย พี่น้องรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนที่จะ ถึงถึงเวลาที่เขาขีดเส้นตายตั้งไว้ว่าถึงเที่ยงคืนแล้วต้องหยุดยิงนะครับ ที่มันถล่มกันยับไปข้างหนึ่งเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหมนะครับ เพราะว่านะครับ เมื่อถึงเวลาที่เขาขีดเส้นใต้ว่าหยุดยิงแล้วนะครับเรานะครับเราควบคุมพื้นที่ได้แค่ไหนนะครับ ก็หมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเราไปโดยปริยายนะครับ ตามกฎหมายของ ตามกฎหมายของศาลโลกก็ ว่าได้นะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ตามข้อตกลงกันนะครับ พี่น้องเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนะครับกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนะครับ มันเอาทหารอารักขาทหารองครักษ์ของฮุนเซนนะครับเอาเข้ามาในพื้นที่เอาเข้ามาโจมตีในริมตะเข็บชายแดน นั่นเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับ เป็นหน่วยรบพิเศษหน่วยซิลที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับ ที่เขาเอามาปรามเอามาปราบประเทศไทย เอามาปราบทหารไทยนะครับ มาบวกกับรอสามสิบเอ็ดนะครับ ผมที่ริมตะเข็บชายแดนนะครับ ไม่ว่าปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควาย ไอ้ภูผีอะไรต่างๆนะครับ ตั้งหลายจุดนะครับ ทุกคน ทั้งหมดนี่รู้สึกว่าสิบเอ็ดจุดนะครับ ของเรานะครับ ผมของเราก็ต่อต้านไว้ได้นะครับ และก็ยึดพื้นที่คืนนะครับ ยึดพื้นที่คืนนะครับได้ภายในเวลาที่เขากำหนดนะครับก่อนถึงเที่ยงคืนนะครับห้านาทีสุดท้ายนะครับ ทุกคนยังถล่มกันเละเลยนะครับ น้องๆทหารของเรานะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นนายสิบเป็นจ่านะครับ ก็ยอมพลีชีพยอมเสียสละเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนนะครับต้องห่วงเห็นต้องรักประเทศนะครับ ต้องรักประเทศชาติเพราะว่าประเทศไทยเรานะครับ บรรพบุรุษของเรานะครับทหารของเราเอาชีวิตนะครับ ไปแลกตั้งไว้นะครับ ไม่รู้สักเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาเลือดนะครับไป ปูนองพื้นนะครับไม่รู้รักเท่าไหร่แล้วนะครับเลือดของ วีรบุรุษของเรานะครับเลือดของบรรพบุรุษของเราเพราะฉะนั้นนะครับอย่าคิดคดโกงอย่าคิดทรยศประเทศชาตินะครับกว่าจะได้มาแต่แต่ละตารางนิ้วนะครับมันต้องสูญเสียมันต้องแลกอะไรมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอ่าอยากให้นะครับพี่จ๋าอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลชาตินะครับช่วยกันนะครับอ่ารักชาตินะครับอ่าอย่าไปนะครับอ่าอย่าไปอ่าทำร้ายประเทศชาติเลยนะครับอย่าไปแสวงผลประโยชน์เข้าตัวเองนะครับอย่าไปเอาทรัพยากรของประเทศชาตินะครับไปทำลายไปขายไปตกลงอ่าไป เซ็นสัญญาอะไรกันตั้งไว้โดยที่คนไทยไม่รู้นะครับพี่จ๋าไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับอ่าแต่อยากให้ทุกคนเล็งเห็นมองเห็นถึง ความสามารถและก็ความเสียสละของพี่น้องทหารไทยของเรานะครับที่ว่าเอาชีวิตเข้าไปแลกไปปูนตรงนั้นตั้งไว้นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งประเทศชาติเพื่อให้ได้ได้มาซึ่ง ดินแดนนะครับ คือ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ยอมนะครับพี่น้องเห็นไหมในคลิปนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นมานะครับจะขึ้นบนบนบนเขามานะครับก็โดนยิงถล่มลงไปกลิ้งตกเขาตายยังขึ้นมาอีกนะครับเขาก็ยังมีความพยายามนะครับ ที่จริงนะครับที่จะออกขอออกความคิดเห็นหน่อยนะครับที่จริงนี่คือ จะแบ่งเขตสันปันน้ำกันนะครับของเรานี่อยู่ด้านบนของเขาอยู่ด้านล่างแค่นั้นก็จบแล้วนะครับอ่าแต่นี่เขมรมันหน้าด้านนะครับพี่จ๋าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอ่าก็คนพวกนี้ต้องใช้ความรุนแรงนะครับอ่ามันต้องใช้ เอฟ สิบหก นะครับในการโจมตีต้องใช้คลิปเป้นในการโจมตีนะครับถึงแม้ว่าเอาอาวุธจำพวกนี้ไปโจมตีแล้วนะครับมันยังไม่อ่ายังมันยังไม่ถาถมนะครับกับอ่าไอความหน้าด้านความบิดเบือนนะครับอะไรต่างๆนานานะครับทำ ไอ โอ นะครับทำ ไอ โอ ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับและก็ทหารฝ่ายกัมพูชาตายเยอะเลยนะครับของเขาปิดข่าวนะครับผมไม่รู้ว่าประชาชนคนกัมพูชาเขากินอะไรกันนะครับทำไมเขาไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของ รัฐบาลเขานะครับอ่านี่เริ่มพาดพิงแล้วนะครับเออแต่ก็ไม่เป็นไรอ่าไม่ต้องไปพูดนะครับนั่นเป็นประเทศของเขานะครับเราเราเอาประเทศของเรานะครับรักษาอธิปไตยของเราให้ถึงให้จนถึงลูกจนถึงหลานของเรานะครับอ่าดินแดนนะครับประเทศไทยนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่สามารถแบ่งแยกได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่าถ้าไม่มีทหารนะครับอ่าป่านี้นะครับพี่จ๋าไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศชาติและก็พี่น้องประชาชนจะอยู่กันยังไงนะครับผมก็โอเคนะครับพี่จ๋าก็แวะมาบอกอัปเดตข่าวสารให้กับทุกคนเล็กๆน้อยๆนะครับผมไอเรื่องริมตะเข็บชายแดนนะครับพี่จ๋าก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าป่านี้นะครับมัน หยุดยิงหรือยังนะครับเห็นในข่าวแวบๆนะครับเห็นในข่าวแวบๆว่า ผบทบนะครับของกัมพูชานะครับผมหรือว่าผบเหล่าทัพของกัมพูชานะครับจะขอ จะขอส่งคนเจ็บนะครับส่งคนบาดเจ็บหรือส่งคนป่วยนะครับฝั่งนู้นไม่ว่าจะเป็น ประชาชนของเขาหรือว่าจะเป็นทหารของเขานะครับที่เกิดการปะทะกับเราส่งเข้ามารักษาในประเทศไทยนะครับพี่น้องทุกคนคิดยังไงนะครับกับ กับเหตุการณ์นี้นะครับถ้าใครให้มันเข้ามารักษาก็โง่แล้วนะครับมันยิงโรงพยาบาลมันยิงโรงเรียนเด็กต้องบาดเจ็บล้มตายนะครับมันยิงสถานที่นะครับที่มีพลเรือนอยู่นะครับคนพวกนี้มันไร้มนุษยธรรมนะครับมันไม่มี ไม่มีจิตใจความเป็นคนนะครับโจมตี พลเรือนนะครับโจมตีพลเรือนนะครับถ้าจะให้มันเข้ามารักษาอีกก็ พี่จ๋าก็ไม่รู้จะ พูดแบบไหนให้กับทุกคนฟังแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ของเราด้วยนะครับผมว่าจะยินยอมไหมนะครับแต่คือถ้าฟังเสียงคนไทยแล้วคนไทยไม่ยินยอมแน่นอนนะครับผมก็โอเคนะครับผมไม่พูดมากแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าพาทุกคนมามาดูน้องๆนะครับในการทำกับข้าวกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มาดูวิถีชีวิตของทหารพรานกันต่อนะครับว่ามื้อนี้น้องๆนะครับหลังจากกลับจากลาดตระเวนกันมานะครับเขา ได้อะไรกินกันนะครับเขาทำอะไรกินกันบ้างนะครับสำหรับวิถีชีวิตของทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารชายแดนไทยเขมรแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ให้กับพี่น้องทหารพรานของเราที่ตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซียด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าจะพาทุกคนไปดูนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่จ๋ามีตากล้องนะครับผมพี่จ๋าก็อ่ามีตากล้องส่วนตัวแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จ๋าจะให้ดูตากล้องแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกับข้าวนะครับผมก็โอเคนะครับ นี่ตากล้องของพี่จ๋านะครับผมนี่น้องอ้วนนะครับผมตากล้องอ่าน้องอ้วนสุดหล่อนะครับผมก็อ่าเป็นตั้งตากล้องนะครับให้พี่จ๋าแล้วก็อ่าทำกับข้าวตั้งไว้นะครับอันนี้ก็อ่านักเก็ตไก่นะครับผมอ่าเป็นนักเก็ตนะครับน้องๆชอบกินนะครับอ่าก็เลยอ่าซื้อมาตั้งไว้บ่อยๆนะครับแล้วก็อ่าทำน้ำจิ้มตั้งไว้นะครับผมอ่านี่ข้าวสวยนะครับอันนี้ขนมหวานนะครับผมขนมหวานนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวไปดูน้องๆทำฝั่งนู้นกันนะครับว่าเขาทำอะไรได้อะไรต้มกินกันนะครับ อ่าก็โอเคนะครับทุกคนก็อ่าวันนี้ก็เลื่อยเหมือนเดิมนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเลื่อยเหมือนเดิมอ้วนมาช่วยเขาบ้างเหรออ้วน ฮะอ๋ออ้วนนี่คืออ่าทำทำอ๋อรอกินอย่างเดียวเหรอฮะรอกินอย่างเดียวนี่จ่าอ้วนจ่าอ้วนบอกว่าเรากินอย่างเดียวนะ <laughs> วันนี้พ่อครัวนะครับ วันนี้ก็ได้หน้ากากหมูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่าพาไปดูนะครับ พาไปดูหน้ากากหมู ได้หน้ากากหมูนะครับ ผม ซื้อหน้ากากหมูมาต้มนะครับอ้วนนี่ชอบกินหมูนะครับหม้อนู้ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ป่าน้องๆไปหามานะครับ ผมก็เอามาต้มนะครับ มันไม่มีหูว่าจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดดูไม่ได้มือร้อนนะครับ ผมก็มีต้มหน่อไม้นะครับ ต้มหน่อไม้กับต้มหมูนะครับ ผมหน้ากากหมูนะครับ ก็มื้อนี้ก็น้องๆได้กินอร่อยๆกันอีกแล้วนะครับ ผมก็หน้ากากหมูโลกี่บาทน้องอ้วน น้องอ้วนว่าผมไม่รู้ผมกินอย่างเดียว
ร้อย
นะครับผม
ร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบห้าบาทนี้ดูได้เหงื่อเลยนะครับ ผมนี่ได้เหงื่อเลื่อยทุกวันได้เหงื่อทุกวันนะครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแนวหลังมากๆเลยนะครับ ผมที่สนับสนุนเลื่อยไฟฟ้านะครับสนับสนุนเลื่อยไฟฟ้าให้กับพวกเรานะครับ ผมซึ่ง เห็นน้องๆทหารของเรานะครับ ผม คือทำกับข้าวนะครับ แล้วก็เลื่อยกันแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็เลื่อยมันไม่ค่อยคมแล้วนะครับพี่น้องแนวหลัง สนับสนุนเลื่อยไฟฟ้าให้นะครับ ผมขอข้อขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยเงินทองตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปนะครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่คอยดูแลสนับสนุนพวกเราเหมือนกับ ญาติในครอบครัวคนหนึ่งนะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับก็มารอชมนะครับว่ามีเมนูอะไรกินกันบ้างนะครับ ผมขั้นต้นก็ถ่ายให้กับทุกคนได้ดูกัน แค่นี้ก่อนนะครับ ผมมี มีตำบะฮุงบ่
มีครับมี
มีตำบะฮุงก็มีนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็
เตรียมไว้แล้วรอ
เตรียมตั้งไว้แล้วนะครับ
รอคลุกครับรอ
นี่นะครับ ผมก็เตรียมตั้งไว้แล้วนะครับตำบะฮุงนะครับ ถ้าเราตำเลยนะครับ แล้วก็กว่าจะได้กินข้าวถ้าเราตำตำตั้งไว้ก่อนนะครับ มันก็จะไม่อร่อยนะครับ รสชาติมันจะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราตำเครื่องตั้งไว้แล้วก็รอคลุกอย่างเดียวนะครับ มันจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะได้อร่อยนะครับ ผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมารอ กับข้าวสุกกันนะครับ ผม
ไงมันก็ใส่หม้อเล็กไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็
อ่าเสร็จแล้วยังกับข้าว เสร็จแล้วบ่
ร้อยครับนี่ครับตำบักหุ่ง
โอ้ตำบักหุง
ยอดแซ่บๆครับแซ่บ
ตำบักหุงของจ่าอ้วนนะครับ ผมนี่ เห็นแล้วเปรี้ยวปากน้ำลายไหลนะครับ ทุกคน
ๆสุดยอดครับ
นี่เป็นไง
แจ๋ว
แจ๋ว
แซ่บๆครับ
อ้วนทำอะไรอ่ะอ้วน อ๋ออ้วนนี่ชอบกินกับหมูนี่อ้วนกำลังหั่นไส้หมูอยู่นะครับ ผมอ่า อ่ากองร้อยนี้นะครับ มีสองอ้วนนะครับ มีมีน้องจ๋าอ้วนกับมีน้องอ้วนนะครับ ผม <laughs> มีจ่าอ้วนกับมีน้องอ้วนนะครับนี่อันนี้น้องอ้วนนะครับน้องอ้วนตุยนุ้ยนะครับผมกินหมูนะครับมื้อนี้กินหมูน้องอ้วนกินหมูนี่นะครับผมอ่าต้มไส้นะครับต้มไส้แล้วก็ต้มหน้ากากหมูนะครับผม
ถ้าไส้น่าจะเหนียวแน่เลยอ่ะ
ต้มรวมกันนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มเหมือนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะครับทุกคน
ครับทุกคน
อืม
มา กินส้มตำด้วยกันครับนี่แซ่บๆหลังจาก
สุดยอด
ติดตามสถานการณ์ ข่าวชายแดนไทยกัมพูชามาหลายวันครับ
มาทุกคนเดี๋ยว เรามากินด้วยกันนะครับมากินพร้อมกันนะครับผม
ทอด
อ่านะครับทุกคนก็กับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าที่จ่าปามาดูนะครับว่าน่ากินไหมนะครับผมนี่ก็ จะเป็นต้มหน้ากากหมูนะครับ ตามด้วยน้ำจิ้มรสแซ่บนะครับรสเด็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแกงจืดต้มอ่าไอจับฉ่ายนะครับผมอันนี้นักเก็ตไก่นะครับผมเป็นอ่า อาหารที่น้องๆชอบมากนะครับซื้อมากินบ่อยนะครับผมอืมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้มเห็ดนะครับต้มเห็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส้มตำบักฮุงนะครับผมดูพี่น้องปลาร้าเป็นตอนเป็นตอนโอ้ยแบบว่า จำข้าวเหนียวจับฉีกเก้าผากเลยนะครับโอ้สุดยอดนะครับผมเมื่อก่อนก็พี่จา ไม่กล้ากินเหมือนกันปลาร้านะครับผมทุกวันนี้นี่ชอบมากนะครับวงการนี้นะครับต้องขอเตือนนะครับผมว่าเข้าแล้วออกยากนะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็มี
ซ่อนมาซ่อนมา
พนักงานตักนะครับผมก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมมีน้องๆช่วยกันทำช่วยกันตักนะครับสามัคคีมากๆเลยนะครับวงนี้นะครับผมแอบชื่นชมอยู่ในใจนะครับว่าน้องๆสามัคคีอยู่ตรงนี้นะครับ ออกทำงานก็ ออกด้วยกันนะครับผมเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันเสี่ยงก็เสี่ยงด้วยกันนะครับผมก็ วันก่อนนะครับผมวันก่อนก็เสี่ยงโดนระเบิดมากเลยชุดนี้นะครับผมดีที่ว่าไม่โดนนะครับอืม ที่จริงนี่โอ้ยไม่รู้จะไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่าแต่ก็ขอภาวนานะครับอย่าให้อ่าเกิดมีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าจะได้กินกับข้าวได้อยู่กันแบบนี้ทุกวันนะครับอ่านะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับมันก็ต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครเกิดการสูญเสียนะครับชีวิตอ่าครอบครัวก็ยังรออยู่ด้านหลังนะครับผมก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรา มากินข้าวด้วยกันนะครับผม อืมนะครับอร่อยทุกวันเลยนะครับครัวนี้นะครับผมกินกันหลายๆคนนะครับ
เนี่ย กินกันเนี่ย ใจ เนี่ย แต่นู้นก็เผ็ดเหมือนกัน
นี่นะครับผมอร่อยมากนะครับ
อันนี้ไม่เบื่อหรอ อร่อยเหรอ
กินข้าว
อืม
อ้วนแซ่บไหมอ้วน อืมครับอย่างเดียวครับเต็มปากเลยอ้วน
พูดไปได้ครับบาท
นี่นะครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่กันนะครับ ก็กับข้าวก็มีอะไรก็กินอย่างนั้นนะครับผมมีแค่ไหนก็กินแค่นั้นนะครับ คืออ่าที่ที่สำคัญนะครับผมก็เน้นความสามัคคีนะครับเน้นความสามัคคี
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งต้องไป
นะครับได้เห็นน้องๆกินกันอย่างมีความสุขนะครับพี่จ๋าก็มีความสุขแล้วนะครับก็ถูกใจไปด้วยนะครับผม
มันจะใจดี
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศในวงข้าวนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยกันนะครับมาอยู่มากินด้วยกันเสียงด้วยกันนะครับผม หวังว่า เราถ่ายตั้งไว้แบบนี้นะครับวันหนึ่งนะครับเรามาเปิดย้อนกลับมาดูก็ ได้เห็นบรรยากาศไอ้บรรยากาศภาพเก่าๆนะครับเราก็ได้คิดถึงน้องๆมีความสุขกันทุกคนนะครับผมก็ ถ่ายเก็บตั้งไว้แบบนี้นะครับจะดีที่สุดนะครับผมก็ ต่อไปนะครับ ยิ่งนานไปนานไปนะครับต่างคนต่างก็ต้องแยกย้ายนะครับเกษียณไปบ้างกลับไปดูแลครอบครัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ถือว่าภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ว่า น่าประทับใจน่าภูมิใจนี่ก็มาอีกคนหนึ่ง
ออกตะบ้านออกตะบ้านเหรอ
โอเค
รวมมูรวมมูนี่ครับ
นี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งก็กำลังจะออกไปทำงานนะครับเดี๋ยวน้องก็ออกทำงานนะครับผมก็อยากจะให้กินข้าวก่อนนะครับอยากจะให้ออก ก่อนออกจะไปทำงานนะครับก่อนจะออกไปทำงานอยากจะให้กินข้าวก่อนนะครับผมน้องน้องต้อมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับคือ รู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนที่ว่าเรามาทำงานแล้วก็เห็นวิถีชีวิตเราได้อยู่ร่วมกันกินกันแบบนี้นี่รู้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับยามศึกเราก็ต้อง ช่วยกันหน่อยครับพี่น้อง ว่าสามัคคีกันดีกว่าครับ
ใช่เพื่อ
เพื่อชาติไทยของเราจะได้ร่มเย็น
เพื่อชาติไทยเพื่อคนไทย
ครับ
อ่า
ทุกพื้นทุกตารางนิ้วของประเทศไทย อย่าให้คนต่างชาติ
ใช่
อย่าให้ชาติอื่นมา ทำลายได้ ยอมพลีชีพครับ
ยอมพลีชีพโอเคขอให้ทำงานปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับไปทำงานก่อนครับ
ครับผมสู้ๆมีอะไรก็สะกิดมานะ อ่ะนะครับก็น้องๆนะครับอ่าชุดนี้ก็เดี๋ยวก็จะออกอ่าตอนกลางดึกนะครับตอนกลางดึกตีหนึ่งตีสองนะครับเดี๋ยวก็จะออกนะครับนี่ก็กินข้าวเสร็จนะครับพักผ่อนได้งีบสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ยังดีนะครับอ่าหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็ลุกขึ้นออกทำงานลาดตระเวนกันต่อนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าต้องขออนุญาต ไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนไปกินข้าวก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวไม่ตันน้องอ้วนนะครับน้องอ้วนหนูเต็มปากแล้วนะครับนี่เห็นอ้วนๆอย่างนี้เดินเก่งนะครับทุกคนเดินเก่งเห็นอ้วนๆอย่างนี้นี่แบบว่า เป็นลาดตระเวนนำนะครับ <laughs> เดินอะไร อ๋อเดินหาของกินใช่ไหม เอ้ยโดนแย่ทุกวันเลยน้องวันนี้ นี่ลาดตระเวนนำนะครับพี่น้องดูอ่ะอยู่หน้าตาอย่างนี้ลาดตระเวนนำนะครับอ้วนๆอย่างนี้นี่เข้าป่าแล้วแบบว่าพริ้วเลยเหมือนช้างเผือกเลยนะครับทุกคน <laughs> เออ ก็โอเคนะครับก็มาถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จ๋าต้องขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับผม นี่นะครับผม
คนอื่นใช้หมวกปีกแล้วมันเสือกเท่ใช้หมวกแคปร่า
อยากเท่ไงอยากเท่
อืม
เท่ไงอยากเท่ไง
เฮ้ยอ่ะ
ซื้อตลอดทางเปล่าพี่ว่า
หืม
ซื้อปืนตลอดทางเปล่า
อืม
ไอ้ทำไม่เอาซื้อซื้อตลอดทางเนี่ยนะสักพักนึง
ก็โอเคนะครับผม อ่ะมาทุกคนนะครับก็อร่อยมาก
ตัวสามพันกว่าบาทแม่
ครึ่งตัวก็ขายนะ
นะครับผม นั่งล้อมวงกินกันกับน้องๆนะครับรู้สึกว่า
ถ้าไปที่ร้านนะ ตัวแต่ทำอย่าง
อร่อยนะครับแล้วก็
สั่งไม่ได้เหรอ
เดียว
มีความสุขมากๆนะครับผมเราอยู่กันแบบพี่แบบ
สั่งได้ ครึ่งตัวไม่มีหรอ
มันส่งไหม
น้องนะครับ
ไกล
อยู่ด้วยกันนะครับด้วยความรักความสามัคคีนะครับ
แต่ถ้าหนึ่งตัวเนี่ยเห็นเขาสั่งมันแต่ครึ่ง
น่ากิน
เราเป็น
ตัวไม่แพง
มั้ง
ทหารนะครับ
ไม่พอสั่งมาแล้วมันจะอร่อยเหรอ
ใส่คอมแบทและก็เข้ามาอยู่
อร่อยแต่มันแต่มันมาไกลไม่รู้ว่ามัน
ตรงนี้นะครับมา มาต่างคนต่างพื้นที่นะครับ
นั่นไง
มันจะไม่กรอบ
ร้อยพ่อพันแม่นะครับ
เราจะต้อง
แต่พวกเรา
บริเวณ
มาอุ่นใช่ไหม
มาอยู่ตรงนี้นะครับ
นั้นประมาณภายในสามชั่วโมง
ไม่
ขึ้นชื่อว่าทหารนะครับเราอยู่
กรอบ
ปริมณฑลเนี่ยพี่แม่กรุงเทพแล้วปริมณฑล
ภายใต้ ระเบียบวินัยนะครับและก็อยู่
ถ้าแขกนั้นก็เขตนั้นไม่เป็นไรนะ
ด้วยความรักความอบอุ่นนะครับของผู้บังคับบัญชานะครับและก็
แต่ไม่ได้สั่ง
ไม่เครื่องเทศกิน
พี่ๆน้องๆของ
สั่ง
กินเฉพาะหมูเนี่ย
เรานะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ไกลๆแบบนี้บทสิบ
เราต้องขอย้ำนะครับว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราอาสาสมัครมาด้วยใจนะครับไม่มีใครบังคับมานะครับ
นี่ว่าหมูยังอร่อย หนังมันจะทำเหมือน
เรามาอยู่ตรงนี้นะครับเราอาสา
อุ่นแก้วเลยนะ
หมูกรอบอ่ะ
มารบนะครับมา
ที่ที่ที่ดูในนั้นนะหนัง
เพื่อ
เหมือนหมูกรอบ
แก้วเลย
ดูแลพี่น้องประชาชนและก็มาเพื่อดูแลประเทศชาติปกป้องอธิปไตยนะครับไม่ให้ใคร มาแบ่งแยก มาแบ่งแยกพื้นที่มาแบ่งแยกแผ่นดินนี้ไปได้นะครับดังที่เขียนตั้งไว้ในมาตราที่หนึ่งนะครับ ประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่สามารถแบ่งแยกได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเรามาอยู่ตรงนี้
อะไรเผ็ดวะ
เผ็ดน้ำจิ้มไหมพี่
นะครับก็มาอยู่ด้วยใจจริงๆนะครับไม่มีใครบังคับมานะครับผมก็โอเคนะครับผมก็
มันเผ็ดเยอะหวาน แล้วมันจะทำ
พี่จ๋ามาถ่ายวิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับ
จะทำถั่วใส่ด้วยนะ
เออเอาตัวใส่ด้วย
สำหรับ ทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับทุก
มันมีถั่วลิสง
เหมือนอะไรวะ
คนได้ดูกันนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและก็
เขากินกับปลา
ปลาเผาวาน
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง
ก็จะทำหน่อย
ทหารของเรานะครับที่อยู่ริมตะเข็บชายแดนไทย
เมื่อมันใส่ถั่วตัดไหมอ่ะ
ไม่ถั่วตัดมันยังไม่เพิ่มน้ำตาล
กัมพูชาด้วยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าต้อง
ที่ใส่ไป ไปลองน้ำตาลมันไปทำให้มันหวาน อย่างนี้เราทำมันหวานไง
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยว
เราก็ตำถั่วใส่อย่างเดียว
ไว้เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ก็ดีปีไหนแหละวะ
อ่ะก็โอเคนะครับผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็หลังจากที่ว่าพี่จ๋า มาอยู่ที่นี่นะครับมาอยู่กับน้องๆรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นเลยนะครับน้องๆดูแลเลี้ยงดีมากเลยนะครับผมทำกับข้าวอร่อยๆให้กินทุกวันเลยนะครับผมก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณน้องๆมากๆนะครับที่ว่าดูแลพี่จ๋านะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวตัวเองนะครับที่มาอยู่นะครับสังคมทหารเรานะครับเป็นสังคมที่อบอุ่นนะครับเมื่อก่อนนะครับตอนที่ว่าพี่จ๋าเป็นพลเรือนอยู่นะครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารนะครับก็ไม่คิดนะครับไม่คิดที่ ไม่คิดที่จะเข้ามาเป็นทหารเลยนะครับผมจิตใจนี่ขวักไขว่ จิตใจเนี่ยนะครับฝักใฝ่ไปทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านสายช่างนะครับพี่พี่พี่จ๋าชอบถนัดทางด้านสายช่างนะครับ ชอบช่างชอบช่างช่างซ่อมอ่าช่างช่างซ่อมไอ้เครื่องเครื่องยนต์อะไรจำพวกนี้นะครับ ถนัดชอบไปทางด้านนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำเป็นนะครับ แต่คืออ่าตอนนู้นนี่คือชอบนะครับ ชอบไปทางด้านนู้นไม่เคยคิดที่จะ มาเป็นทหารเลยนะครับผมแต่ในเมื่อที่ว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้เข้ามานะครับก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วของทหารนะครับ ได้รับวินัยนะครับ ได้รับวินัยได้รับ ไอประสบการณ์บทเรียนอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ บวกกับความอบอุ่นที่ว่าพี่น้องทหารของเราที่อยู่ด้านในนะครับ คอยดูแลคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นบ้านหลังที่สองของพี่จ๋านะครับ ที่มาอยู่นี้นะครับ ก็รู้สึกว่า รักนะครับรักในอาชีพนะครับ รักในอาชีพทหารรักในวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่กับใครนะครับ ในสังคมตรงนี้นะครับ มีแต่คนจริงใจนะครับ และก็ การไปบัตรงานต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าเสี่ยงแค่ไหนนะครับ แต่พวกเราก็จะจูงกันไปจะพากันไปนะครับ จนไปถึงฝั่งนะครับ อาจจะเกิดการบาดเจ็บกันไปบ้างนะครับ ล้มตายกันไปบ้างนะครับ แต่พวกเราก็จัดพวกเราก็ทำให้สมเกียรตินะครับ ผมที่เหลือนะครับก็ไปบัตรหน้าที่กันต่อไปนะครับ เพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผมก็พี่จ่า กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ่าคลิปต่อไปนะครับ ผมคลิปต่อไปนะครับ มาชมกันนะครับว่าพี่จ่าจะมาทำคลิปอะไรให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ